สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าครัวกันอีกนะคะ วันนี้เราจะตำน้ำพริกกะปินะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้กะปิเป็นกะปิเคยแท้อย่างดีนะคะ ได้มาจากระยองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตำกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะคะ ตอนนี้เรานะคะก็ใส่พริกขี้หนูสวนลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็โขลกให้เข้ากัน สงสัยจะเผ็ดน่าดูเลย จะใส่กะปิลงไปนะคะ นี่ช้อน อันนี้เป็นน้ำพริกกะปินะคะ อันนี้เราปรุงรสด้วยชูรสแล้วก็มะนาวแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำต้มสุกลงไปนะคะ เนื่องจากวันนี้เราไม่ได้มีมะเขือช่วยในการตำให้มันมีเนื้อเพิ่ม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลด้วยนะคะ เมนูน้ำพริกกะปินะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ